สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ถึงเวลาเด็กน้อยแล้วนะครับพาเด็กน้อยเดินเล่นนะครับผมนะ เออจี้นะครับผม ยามแดดร่มลมตกนะครับก่อนค่ำนะครับผม ช่างก็ได้เลิกงานไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดิน พาเด็กๆนะครับ ออกมาเดินเล่นนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับผมเนาะ มาเร็วบนรถมาเร็วมามา <laughs> น้องก็ไม่กล้อยากมาครับเพราะว่าดีๆ น้ำหนักตัวเยอะครับสู้แรงไม่ได้แต่จริงก็อยากมาเดินนะครับกับลุงเดีย นั่งมองนั่งมองแต่พอเห็นดีๆต้องถอยกลับ ก็น่าสงสารเหมือนกันใส่พิษกันแต่เขาอยากเล่นครับผมมาเร็วมา <laughs> ดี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  มาเร็วมา มาเร็วรอดมาเร็ว มาเร็วมามามาเออ มาเร็วมา เออ มาเร็วมามา เห็นไหมครับพอเห็นดีดีก็วิ่งกลับ <laughs> ดีดี น้องไม่อยากเล่นด้วยแล้วอ่า น้องไม่อยากเล่นด้วยแล้ว ส่วนบ้านนะครับลุงเดียก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับการสร้างบ้านโมเดิร์นนะครับผมนะ จะจังกำลังขึ้นโครงสร้างนะครับใจเย็นๆนะครับ เอฟ ซี เนาะ ไม่ได้สร้างสองชั้นนะครับอันนี้บอกเลยผมไม่อยากตอบในคอมเมนต์นะครับผม ไม่อยาก ไม่จ่ายสองชั้นแน่นอนครับผมก็ไม่ได้ทำสองชั้นนะอย่างที่ เอฟ ซี บางท่านเข้าใจผิดนะครับผมเนาะ ก็อัปเดตไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ดูได้แนะนำได้นะครับผมเนาะแต่อย่าตีก็นะครับก็เพิ่งพอเริ่มงานเนาะ เราก็อัปเดตความเคลื่อนไหวให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ความคืบหน้าไปถึงไหนอะไรแบบไหนเนาะ ดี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  นี่บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงมาเร็วมามามาไปกวนโทนมาเร็วมามามา มานี่เลยมา มาเร็ว มาเร็วมา เออ มาเร็วมา ให้ช่างเขาทำงานนะครับผมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ กับปลูกบ้านก็ตามใจผู้อยู่นะครับผมเนาะ ลุงเดียก็แค่อัปเดตให้ดูนะครับความคืบหน้านะครับบางสิ่งบางอย่างยังตอบ ไม่ไม่ได้นะครับผมเนาะเอาเป็นว่า อัพแค่อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมเนาะ ว่าจังทำไปถึงไหนบ้านคืบหน้าไปถึงไหนอะไรแบบไหนพ่อเนาะ <laughs> นะรอดนะ รอดมันเบื่ออะไรครับกับดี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  <laughs> เหนื่อยถึงวันนี้ก็อยู่กันด้วยกันเล่นกันมาทั้งวัน โอ้ยอยู่พอโดโอ้ยโอ้ยพอโดพอโด อืม อืม โดเล่นกับลูกบ้างโดฮะ เล่นกับลูกบ้าง โดก็ไม่ค่อยเล่นยาบแล้วครับ แต่ถ้าดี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 คือเขาเด็กครับแต่เขาไม่รู้ว่าเขาตัวโตครับผม เขาก็เล่นตามภาษาเด็กนะครับแต่เพียงแรงเขาเยอะครับ ก็ไปตามภาษาเนาะ บอกแล้วว่าลุงเดียไม่อยากห้ามเพราะห้ามไม่ฟังครับผม กับปล่อยเล่นเนี่ยจนว่า <laughs> บุญรอดรู้แล้ว <laughs> ว่าถ้าเล่นกับปีดีดีไม่ไหว ดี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  ดีดี มาเลยมาเลย มา นี่ ยังไงรอดมามาเร็วมา เออ ระวังรถระวังรถกันนะระวังรถกันนะ เออ หลังจากพักเหนื่อยมันนะครับนอนพักโป้งพักผ่อนเลยนะครับ มาเต็มสองวันนะครับวันนี้ก็ไม่น้อยน้องวิ่งก็ไปเที่ยวเอ็กซ์ไซส์ผ่อนคลายนะครับผมเนาะ แล้วก็ ไม่เอาบุญรอดไม่เอา ทำงานปกติครับดูแลความเรียบร้อยทีมหลังบ้านเนาะ เออไปโดพาน้องไปเล่นไปเออ ปล่อยเขาไปวิ่งเล่นกันบ้างครับผม ตามภาษาเนาะ นี่ บุญรอดอะทำไรบุญรอด ฮะ นี่ บุญรอด อืมมาเร็วมา อืม <laughs> ต่อไปกลับให้เขาเล่นตามภาษา ผ่อนคลายไปบ้าง นี่ครับบรรยากาศยามแลง มาเลยมาเลยมันรอดกินอะไรมาเลย
ได้ยอดแล้วบ่คือ
นี่ครับผมเดี๋ยวสักพักก็ไปรับหมูอ้วนครับผมเนาะอันนี้ก็ยังร้อนอยู่เนาะ ชมบรรยากาศนะครับยามเย็นแดดร่มลมตกนะครับก่อนมืดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ดีๆครับเสียโดก็ไปเล่นกันแล้วนะครับ ส่วนบุญรอดก็อยู่แถวนี้แหละครับผม ต่อเป็นอิสระบางครับผมให้เขาเอ็กซ์ไซส์ผ่อนคลายนะครับผมเนาะ อากาศร้อนๆ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่ากดคำโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ กับทีมหลังบ้านครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม